หญิงชราวัย 85 ยามแก่จะกินอะไรก็ลำบากนะครับ ทางเลือกอีกทางหนึ่งของคนที่เลี้ยงดู นี่เลย แกงบวชฟักทอง คลุกข้าว ข้าวสวยร้อนๆ กับแกงบวชฟักทอง อาหารสุดยอดอร่อยของแม่เฒ่าของเรานะครับ อร่อยไหมคะ แม่เลว อร่อยไหมคะ แม่เลว อร่อยไหมคะ ลำก่อเจ้า
ลำก่อเจ้า
เยี่ยม นี่ <laughs> เหลืองเต็มปากเลย แกงบวชฟักทอง อาหารของผู้สูงวัย กินง่าย ถ่ายคล่อง อิ่มนานนะครับ แกงบ่าฟักแก้วเจ้า